ถ้าคนเป็นเก๊าท์เนี่ยขออธิบายก่อนว่าอาจะเป็นลักษณะของคนมีกรดยูริกในในตัวสูง หรือว่าพวกหินปูนพวกตะกอนยาต่างๆนะคะ มันฝังอยู่ตามกระดูกนะคะเอ็นอาจจะมีการติดขัดหรือยึดเนาะแล้วก็เลือดไหลเวียนไม่ดี มันจะมีลักษณะแข็งนะคะ แข็งตามข้อมือข้อเท้า เลือดมันเดินไม่ได้เนาะวิธีการแก้ปัญหาของคนที่เป็นเก๊าท์เป็นรูมาตอยด์เลยเนาะเริ่มแรกนะคะให้ทุกคนนะคะไปนวดก่อนนะคะ การนวดเนี่ยมันเป็นการคลายเส้นหรือการคลายพังผืดเนาะเวลาคลายเส้นแล้วปุ๊บแบบเลือดมันจะเดินดี ดังนั้นพอคลายเส้นเสร็จแล้ว ถ้าใครไม่มีเวลานวดให้เอามือนะหรือเท้านะคะไปแช่น้ำอุ่น หรือแช่ทั้งตัวเลยก็ได้ค่ะ การแช่น้ำอุ่นจะทำให้เลือดลมไหลเวียนดี แล้วก็เหมือนการขยายนะคะ ขยายเส้นเลือดหรือเปิดเส้นเลือดให้มันอ่อนตัวลงนะคะ เวลากินภู่หลานเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเห็นผลได้ดีกว่าคนที่ไม่ได้นวดหรือว่าไม่ได้แช่น้ำอุ่นเนาะเน้นเลี่ยงอาหารประเภท พวกไก่พวกที่เป็นพวกหอยนางรมต่างๆ ผักที่เป็นลักษณะมีกรดยูริกสูง เช่นหน่อไม้เนาะยอดกระถินยอดผักต่างๆ ให้งดไปก่อนเหล้าแอลกอฮอล์เหมือนกันค่ะ มันจะเพิ่มกรดยูริก หรือว่าทำให้ไตอะค่ะ มันมีของเสียสะสม เลือดมันจะแข็งมันจะเหนียว ดังนั้นพวกน้ำเย็นน้ำแข็งต่างๆ เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ แล้วก็พวกอาหารหวานเหมือนกันค่ะ มันจะทำให้กรดในตัวสูงนะคะ เหมือนไปเพิ่มกรดยูริกเหมือนกันเนาะอ่าตามนี้อ่ะกินได้ทั้งสองตัวเลยนะคะ ถ้าชาเนี่ยมันจะเป็นตัวล้างเลือด เปิดระบบเส้นเลือดให้สะอาดให้ไหลเวียนดี ตัวนี้นะคะ ถ้าถ้ามีงบจำกัดกินตัวนี้ไปก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีงบประมาณไม่จำกัดกินแคปไปด้วย มันมี หกสิบ เม็ด กินได้ประมาณ หกสิบ วัน แต่ไม่จำเป็นต้องกินทุกวัน กินเว้นวัน สองสาม วันครั้งก็ได้ เหมือนเสริมเข้าไป ตัวนี้จะเป็นตัวกัดหินปูนกัดพิษ แต่ถ้ากินตัวนี้อย่างเดียวไม่ได้ มันจะปวดตัวนะคะ ตัวนี้มันจะแรงกว่า ดังนั้นต้องกินชาไปด้วย เพื่อให้เลือดมันไหลเวียนดีแล้วขับของเสียเนาะ